สวัสดีค่ะ วันนี้เจนนี่ชวนเพื่อนๆมาทำขนมง่ายๆนะคะ ขนมที่มีทั้งความหอมหวานมัน แล้วก็อร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ เราจะทำขนมแป้งจี่มันม่วงกล้วยหอมนะคะ เรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมอย่างแรกก็จะเป็นแป้งแป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ มันม่วงนำไปนึ่งให้สุกแล้วก็ปอกเปลือกออกนะคะเพื่อนๆ เอาแต่เนื้อนะคะ กล้วยหอมเลือกเอาที่สุกงอมนะคะ จะได้หวานๆนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลดอกมะพร้าวนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำตาลดอกมะพร้าวให้ใช้น้ำตาลทรายหรือน้ำน้ำตาลปี๊บแทนได้นะคะ ส่วนนี้เป็นกล้วยนะคะ หั่นเป็นชิ้นกลมๆไว้นะคะ อันนี้เราจะใช้ผสมหลังจากที่เราผสมแป้งเสร็จนะคะ น้ำมันมะพร้าวสำหรับทากระทะนะคะ กะทิ แล้วก็เกลือป่นค่ะ มาจ้ามาลงมือทำไปพร้อมๆกันเลย ในขั้นตอนแรกเราก็หาชามผสมมานะคะเพื่อนๆ เราก็จะใส่แป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้าลงไปในชามผสมนะคะ แล้วก็เกลือป่นนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ให้เพื่อนๆใส่ถุงมือนะคะเพื่อนๆ หรือไม่ก็ล้างมือให้สะอาดนะคะ คนส่วนผสมในส่วนนี้ให้เข้ากัน พอส่วนผสมเข้ากัน เราก็จะใส่น้ำตาลดอกมะพร้าวลงไปนะคะ เราพยายามบี้น้ำตาลออกนะคะเพื่อนๆ ให้ผสมเข้ากับแป้งนะคะ น้ำตาลจะนี่อาจจะแข็งนิดหน่อยนะคะ <laughs> เขาโดนลมนะคะเพื่อนๆ พอเราผสมน้ำตาลดอกมะพร้าวแล้วก็แป้งเข้ากันนะคะเพื่อนๆ เราก็ใส่กล้วยลงไปค่ะ เราก็จะบี้กล้วยกับแป้งให้เข้ากันดีๆนะคะเพื่อนๆ พอกล้วยกับแป้งเข้ากันดีแบบนี้นะคะ เราก็ใส่มันม่วงนะคะลงไปค่ะ แล้วเราก็ทำการบี้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เราจะบี้ให้มันม่วงเขาละเอียดเลยนะคะเพื่อนๆ ให้ละเอียดเข้ากับแป้งแล้วก็กล้วยเลยนะคะ ให้เป็นเนื้อเนียนๆนะคะ พอได้แบบนี้นะคะเพื่อนเราก็ทยอยใส่กะทิลงไปค่ะ แล้วก็นวดแป้งกับกะทิให้เข้ากันค่ะ นวดส่วนผสมกับกะทิให้เข้ากันนะคะ อืมหอมมากเลย หอมน้ำตาลมากๆหอมน้ำตาลดอกมะพร้าวนะคะ ทยอยใส่กะทิลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็นวดส่วนผสมให้เข้ากันดีๆค่ะ แล้วก็ใส่กะทิที่เหลือลงไปให้หมดเลยนะคะ พอเราคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ เราก็จะใส่กล้วยค่ะ กล้วยที่เราหั่น เป็นกลมๆไว้นะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปค่ะ เราก็ทำการคนเบาๆให้กล้วยผสมกับเข้าเข้ากับส่วนผสมนะคะ คนเบาๆนะคะ เดี๋ยวกล้วยเขาจะเละนะคะ จะเดี๋ยวเขาจะไม่เป็นชิ้นๆนะคะ พอได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะนำไปย่างบนกระทะค่ะ หรือนำไปจี่บนกระทะนะคะ ในขั้นตอนแรกเราก็ทำการตั้งกระทะนะคะเพื่อนๆ เปิดไฟอ่อนในการทำนะคะ พอกระทะเริ่มร้อน เราก็จะทาน้ำมันมะพร้าวนะคะ ให้ทั่วกระทะนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการ หยอดขนมนะคะ เจนนี่จะใช้ช้อนแกงในการตักนะคะ ตักให้มีชิ้นเนื้อกล้วยติดขึ้นมาด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หยอดลงไปบนกระทะค่ะ ตักประมาณหนึ่งช้อนแกงนะคะ ไม่ต้องหยอดให้ชิดกันมากนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเนื้อขนมจะติดกันนะคะ แล้วก็หยอดให้เต็มกระทะเลยค่ะ พอได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ทำการปิดฝาค่ะ เราจะปิดฝาไว้ประมาณ สองถึงสาม นาที หรือจนกว่าขนมของเราจะสุก เราค่อยกลับกลับด้านนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำการเช็คขนมกันค่ะว่าด้านล่างเขาสุกหรือยังนะคะ เดี๋ยวยังไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่ายังนิ่มๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเจนนี่ย่างต่ออีกสักหนึ่งนาทีนะคะ ปิดฝาไว้ค่ะ ความร้อนของเตาแต่ละบ้านอาจจะไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆ ทางที่ดีคือให้เพื่อนคอยเช็คดูนะคะ เดี๋ยวเจนนี่เช็คอีกรอบนะคะ อืม หอมมาก อืม ได้ละ เดี๋ยวเจนนี่จะกลับพลิกกลับด้านนะคะ เดี๋ยวจะใช้ ตะหลิวยางในการทำดีกว่าจะได้ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ตะหลิวไม้อาจจะแข็งไปแซะไม่ได้นะคะ ใช้ตะหลิวยางแบบนี้ค่ะจะง่ายค่ะ แล้วก็พลิกกลับด้านอย่างนี้ค่ะ อุ๊ย สีสวยมาก นี่นะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็พลิกกลับด้านให้หมดเลยค่ะ อุ๊ย สีสวยมาก ที่เราย่างไฟอ่อนๆ เพื่อว่าขนมเขาจะไม่ไหม้นะคะ เดี๋ยวเขาจะเขาจะไหม้จากข้างนอกข้างในเขาจะไม่สุกเนาะ เราก็จะใช้ไฟอ่อนๆในการทำ อุ๊ย สวยอ่ะ พอได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะปิดฝาไว้อีกค่ะ ปิดไว้สักสองนาทีนะคะ ก็ค่อยๆเช็คดูนะคะ พอครบสองนาทีแล้วมาเช็คดูขนมกันค่ะว่าสุกหรือยังนะคะ เดี๋ยวเจนนี่พลิกกลับให้ดูนะคะ ว่าสุกหรือยังข้างล่างนะคะ เดี๋ยวย่างอีกหน่อยนะคะเพื่อนๆสุกแล้วจะยังไม่เกรียมดีนะคะเดี๋ยวเจนนี่จะย่างอีกสักหนึ่งนาทีนะคะ อย่างที่เจนนี่บอกนะคะความร้อนแล้วแต่เตาแต่ละบ้านไม่เท่ากันเนาะทางที่ดีคอยเช็คค่ะ เดี๋ยวทำการย่างอีกเพิ่มอีกสักหนึ่งนาที เดี๋ยวเรามาเช็คดูขนมอีกรอบค่ะ ว่าข้างล่างเขาสุกดีหรือยังนะคะ อุ้ยได้แล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆจะประมาณนี้นะคะเจนนี่ก็จะตักขึ้นพักไว้บนตะแกรงนะคะเพื่อนๆ สุกสวยทั้งสองด้านเลย เราก็ทำการทาน้ำมันมะพร้าวทุกครั้งนะคะเพื่อนๆก่อนหยอดขนมนะคะ ทาให้ทั่วเหมือนเดิม แล้วเราทำการหยอดขนมค่ะ แล้วเราก็ทำการปิดฝาค่ะเหมือนเดิมค่ะ สองถึงสาม นาทีหรือจนกว่าขนมจะสุกนะคะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนที่เจนนี่ย่างขนมเสร็จหมด หมดนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นหน้าตาของขนมหลังจากที่เจนนี่ทำการจี่บนกระทะเสร็จหมดแล้วนะคะเราก็ทำการใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ เจนนี่ก็จัดใส่จานพร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆน่าทานไหมคะ ขนมแป้งจี่มันม่วงกล้วยหอมของเรา และวิธีการทำก็ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆทำคล้ายๆขนมบ้าบิ่นนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมเจนนี่จะทิ้งไว้ใต้คำอธิบายเหมือนเดิมนะคะเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจที่อยากจะลองทำนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เจนนี่ฝากกดแชร์กดไลค์ แล้วกด ซับสไครบ์ ให้เจนนี่ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเจนนี่ได้นะคะเจนนี่ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย